เอาละครับ มาเริ่มเจาะลึกประเด็นร้อนที่กำลังเป็นที่พูดถึงกัน กับการเคลื่อนไหวล่าสุดของอีลอน มัสก์เอ่อที่ประกาศแนวคิดจะตั้งพรรคอเมริกา
ค่ะ พรรคใหม่เลยนะคะ
ใช่ครับ โดยมีนโยบายชูโรงคือการหนุน Bitcoin แบบสุดตัว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีรายละเอียดน่าสนใจจากบทวิเคราะห์ที่เราได้รวบรวมมาครับ
อืม น่าสนใจมากค่ะ
วันนี้เราจะมาสำรวจกันนะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังการตัดสินใจนี้ มันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่บ้าง ทั้งในมิติการเมืองและก็เรื่องการเงินด้วย
ค่ะ
โดยเฉพาะการที่มัสก์ออกมาพูดชัดๆเลยว่าเงิน fiat มันหมดหวังแล้ว เออแล้วยังวิจารณ์นโยบายหนี้สาธารณะยุคโดนัลด์ Trump แบบตรงๆอีก
โห นี้แรงนะคะ
ใช่ครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดาแน่นอน แต่มันคือการส่งสัญญาณท้าทายที่น่าจับตามองมากๆเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้มันไปไกลกว่าแค่ความชอบส่วนตัวในคริปโตของมัสก์อย่างที่เราเคยเห็นจากกรณีเทสลาหรือว่า Dogecoin แล้วนะคะ
ครับ
คือการวิเคราะห์ที่ได้มาเนี่ยเขาชี้ว่าการก่อตั้งพรรคนี้มันสะท้อนถึงความไม่พอใจหรืออาจจะความกังวลต่อระบบการเงินแบบดั้งเดิมอย่างรุนแรงเลย
อ๋อครับ
อาจจะมองว่าระบบปัจจุบันมันมีปัญหาแบบว่าเชิงโครงสร้างที่แก้ไม่ได้ แล้วก็เลยต้องเสนอทางเลือกใหม่ขึ้นมา
อืมอืม
แล้วพอ Trump ออกมาตอบโต้ทันทีนะคะ มันก็ยิ่งชัดเจนว่าเอ่อเรื่องนี้มีเดิมพันทางการเมืองสูง ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลธรรมดาแล้ว
ครับครับ ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมากๆเอ่อการวิเคราะห์ที่เราดูกันอยู่เนี่ยระบุเลยว่านี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนเชิงกลยุทธ์ครั้งสำคัญเลยนะครับ
จุดเปลี่ยนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่การเปิดตัวพรรคการเมืองใหม่ แต่มันคือการพยายามจะยกระดับ Bitcoin จากแค่สินทรัพย์ดิจิทัล ให้กลายเป็นวาระทางการเมืองระดับชาติอย่างแท้จริงเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการโยน Bitcoin เข้าไปในสนามการเมืองแบบเต็มตัวเลยนะ เป็นความพยายามที่จะท้าทายสถานะของเงิน fiat อย่างเปิดเผย
เหมือนประกาศศึกเลยนะครับ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ เหมือนจะบอกว่าระบบเงินปัจจุบันมีปัญหาเอ่อลองดูทางนี้สิ มีทางเลือกใหม่ที่ดีกว่านะ แล้วภาพที่เห็นชัดๆ เลยคือมันสะท้อนการปะทะกันของสองขั้วอำนาจ
ขั้วอำนาจ
ค่ะ คือพลังใหม่จากโลกเทคโนโลยีที่พยายามจะเข้ามามีบทบาทกำหนดทิศทางประเทศกับเอ่อโครงสร้างอำนาจการเมืองแบบเดิมๆที่เคยเป็นอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ ผลกระทบที่อาจจะตามมา มีอะไรที่น่ากังวล หรือว่าน่าจับตาเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
อืม ถ้าเราเชื่อมโยงภาพใหญ่ สิ่งที่น่าสนใจตามมาคือผลลัพธ์ที่เป็นไปได้หลายทางเลยนะคะ
ครับ
หนึ่งคือมีโอกาสที่เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบ หรือว่านโยบายต่างๆ ที่เป็นมิตรกับคริปโตเคอเรนซีมากขึ้น ถ้าแนวคิดนี้ได้รับการตอบรับที่ดีจากสาธารณชน
อืม ก็น่าจะเป็นผลดีกับวงการคริปโต
ใช่ค่ะ แต่อีกทางหนึ่งสองคือ ตลาดคริปโตเองก็อาจจะผันผวนหนักกว่าเดิมนะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะเมื่อ Bitcoin ถูกผูกโยงกับการเมืองมาก ๆ นะคะ มันก็จะอ่อนไหวต่อข่าวสาร ความนิยมทางการเมือง หรือแม้แต่ผลการเลือกตั้งมากขึ้น กลายเป็นสินทรัพย์ที่การเมืองแทรกแซงได้ไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับราคาน้ำมันที่ผันผวนตามสถานการณ์โลกอะไรแบบนั้นไหมครับ
ใช่ค่ะ คล้ายๆอย่างนั้นเลย และที่ชัดเจนมากคือการที่มัสก์พุ่งเป้าไปที่นโยบายหนี้สาธารณะของ Trump
ครับ ที่วิจารณ์ตรง
ใช่ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นกลยุทธ์ที่จงใจใช้เป็นอาวุธในการโจมตี เพื่อท้าทายแล้วก็อาจจะช่วงชิงฐานเสียง หรืออิทธิพลทางการเมืองมาจาก Trump โดยตรงเลย เป็นการสร้างคู่แข่งทางการเมืองที่ชัดเจนขึ้นมานะคะ
ๆ โห การเมืองเข้มข้นเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ ก็เป็นการไล่เรียงแล้วก็วิเคราะห์จากข้อมูลแล้วก็บทวิเคราะห์ที่เรามีอยู่ในมือนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวพันกับการเมืองระหว่างบุคคล อย่างมัสก์กับ Trump เราแค่นำเสนอสิ่งที่ปรากฏในเนื้อหานะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมแล้วก็ความเชื่อมโยงต่าง
แน่นอนค่ะ คือเรากำลังพยายามสกัดเอาแก่นสำคัญจากข้อมูลออกมาให้เห็นภาพชัดที่สุดว่า มุมมองในการวิเคราะห์เรื่องเนี้ยเขามองกันอย่างไร
ๆ ครับผม แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ถ้าให้สรุปสั้นๆ เลย การเดิมพันกับพรรคอเมริกา แล้วก็ Bitcoin ของมัสก์ครั้งเนี้ยถือเป็นก้าวที่เสี่ยงแล้วก็ท้าทายอย่างยิ่งเลยนะครับ
เสี่ยงมากค่ะ
มันอาจจะส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั้งวงการเมืองของสหรัฐ แล้วก็อาจจะกระทบไปถึงความเชื่อมั่น เสถียรภาพของระบบการเงินโลกเลยทีเดียว โดยมี Bitcoin เป็นตัวแปรสำคัญอยู่ตรงกลางเลย
ใช่ค่ะ และประเด็นที่น่าขบคิดต่อซึ่งก็สะท้อนอยู่ในบทวิเคราะห์ต่างๆ ด้วยนะคะ ก็คือการนำ Bitcoin เข้ามาผูกกับการเมืองอย่างเต็มตัวแบบนี้ สุดท้ายแล้วมันจะเป็นผลดีหรือผลเสียต่ออนาคตของสินทรัพย์ดิจิทัลในระยะยาวกันแน่
นั่นสิครับ
แล้วก็นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่อาจจะนำไปสู่การจัดระเบียบอำนาจใหม่ ทั้งในโลกการเงินและโลกการเมืองในอนาคตหรือไม่ อืม เป็นคำถามสำคัญที่ต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยล่ะคะ